สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางเป็นสูตรเด่นบนล่าง ประจำงวดวันที่ 16 ธันวาคม 2568 ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกัน มาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย เท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเราขอบคุณมากค่ะ คลิปนี้มาดูแนวทางของสูตรเด่น 2 ตัวนะ ดูได้ทั้งบนและล่างนะ จะเป็นสูตรสลับบนล่างนะคะท่านผู้ชม อาจารย์จะคำนวณให้ FC ได้ชมกัน จะเริ่มจากงวดที่ออก ข้างบนนะ จะมี 56 ข้างล่างจะออก 61 56 กับ 61 56 แป๊บนึงนะ เอ้ย 56 กับ 31 นะ ข้างบนออก 56 ข้างล่างออก 31 ก็คือ งวดนี้งั้นเราจะเริ่มต้นย้อนงวดที่ 1 งวดที่เราจะต้องทำจริงๆก็คือตรงนี้ 865 กับ 63 นี่คืองวดปัจจุบันที่มันออก แล้วก็ตรงนี้ แต่ในคำสั่งสูตรจะเป็นย้อนงวด เพราะฉะนั้นเราจะย้อนไป2งวดก็คือ 852 กับ 50 ด้วยนะ อาจารย์ลอกมาให้นะ ก็คือ 811 852 ครั้งที่ 1 ของย้อนงวดก็คือ 52 525 นี่ตรงนี้เลย 525 กับงวดปัจจุบันที่มันออก ก็ 834 เนาะ กับ 247 เอา 2 อันนี้แล้วกัน แต่มันย้อนนะ อันนี้อันหนึ่ง แล้วมาตรงนี้อันหนึ่งนะคะ แล้วเราก็ลอกให้ไปจะได้ไม่งงนะคะ ก็คืองวดที่ออก 811 852 ครั้งที่ 1 มัน 525 และงวดที่ออก 994 865 นี่งวดปัจจุบันที่ออกนะ แล้วก็ครั้งที่ 2 จะเป็น 247 อาจารย์ทำให้แบบนี้ทุกงวด FC จะได้ไม่งงกันนะคะ แบบนี้ เราก็นำเอา 525 กับ 247 ย้อนไป 1 งวดก็คือหลักหน่วย กับหลักหน่วยครั้งที่ 2 งวดปัจจุบันก็คือเลข 7 เพราะฉะนั้นเราก็จะเอา 5 กับ 7 ของตัวนี้มาบวกกัน ก็คือ 5 7 แล้วก็อย่าลืมบวก 4 คงที่ 5 7 4 นะ บวกกันเป็นเท่าไหร่เนี่ย เป็น 16 นะ ได้เลข 6 ได้เลข 6 นะ ตัวเลขที่เราคำนวณมาได้คือแนวทางของเลขวิ่งนะ มันมาได้ทั้งบนทั้งล่างนะ เลข 6 แล้วเรามาดูผลนะ ข้างบนมันจะออก356นะ ข้างบนออกมาที่356และข้างล่างออกมาที่31อาจารย์จะเน้นเป็นบนแล้วกันตัวนี้ ให้ไปที่บน เลข6อยู่บน ล่างออกมาที่31เขียนด้วยดินสอตัวเล็กๆไว้ตรงนี้นะไม่เน้นนะคะอาจารย์จะเน้นบน ให้มันมาที่บนเลยตัวนี้ มาที่บน ต่อไปก็คำนวณเหมือนเดิม งวดที่ออก356มาเป็นตัวสูตรแล้วก็เอาตรงนี้ยกมาเลยย้อนงวดก็คือ994865ครั้งที่1ของมันจะเป็น602ไอ้งวดที่ออก356ที่เราคำนวณเมื่อกี้ ครั้งที่2ของมันจะเป็น012เพราะฉะนั้นเราก็จะเอา2กับ2 2บวก2 2กับ2บวกกันแล้วอย่าลืม4คงที่ ก็จะคำนวณมา4 5 6 7 8ได้8นะ งวดนี้ได้ที่เลข8ข้างบนมันจะออกมาที่เดี๋ยวอาจารย์เปิดก่อนนะ646นะข้างบน6 4 6 2ตัวมันก็คือ4 6นะ มันทำได้เลข8ใช่ไหมมันออกข้างล่าง58อาจารย์จะเอามาที่ล่าง บนแล้วมาล่างเนี่ยนะเลข8ทีนี้เราก็เอา งวดที่ออก58ใช่ไหม มันก็จะมี ตัวข้างบน646ใช่ไหมเราก็มาลอก646งวดที่ออกปัจจุบัน074646และไอ้ย้อนไปของอันนี้ก็เอาบรรทัดนี้ยกมาเลย506356ครั้งที่1ของมันของสูตรนี้ก็คือ131ส่วนครั้งที่2ของงวดปัจจุบันก็คือ512เพราะฉะนั้นเราก็เอาตรงนี้แหละ หน่วย ย้อนงวดกับหน่วยงวดปัจจุบัน ก็คือ1กับ2บวกกันแล้วอย่าลืม4คงที่ บวกกันได้อะไรเป็นได้7ใช่ไหม4 5 6 7คำนวณได้7เรามาดูข้างบนมันจะออก มาที่978นี่ ข้างบนออก9นะ978อาจารย์จะ ดูตรงนี้นะ2ตัวนี้ มาที่เลข7เอาเป็นข้างล่างออก77นะเข้าทั้งบนทั้งล่างเลยแต่อาจารย์จะเน้นมาที่บน จะให้มันสลับบนล่างแล้วก็บน ข้างล่างมันออก77นะ นี่ สรุปว่ามันก็เข้าที่ล่างดีฮะเนี่ยเลข7ตัวหนึ่งตัวไหนก็ได้เลข7ผ่านเนาะอาจารย์จะเน้นเป็นบนก่อน ลองดู เห็นไหม บนล่างบน คำนวณต่อ งวดที่ออก6 978เนี่ยเราก็มาตั้งตรงนี้978แล้วเราก็ชักไอ้ตรงนี้ลงมา074 646มาวางไว้ ครั้งที่1ของตรงนี้มันจะเป็น7740ส่วนครั้งที่2ที่ออก978มันจะเป็น532นะ532เราก็ไม่รอช้าเราก็ดูหน่วยครั้งที่1กับหน่วยครั้งที่2แต่ย้อนงวดกันนะ เอา0กับ2บวกกัน แล้วอย่าลืมบวก4คงที่ มันจะคำนวณมาได้เป็นที่6เลข6ได้เลข6เรามาดูงวดที่ออก ต่อจาก77นะมันจะเป็นข้างบน696ข้างบนมันจะเป็น696นะข้างล่างมันจะเป็น61นะเห็นไหม6มันก็มาบนด้วยนะ6นี่ไหม6มาไหมแต่เราอาจารย์จะเน้นไปเป็นล่างนะ บนก็เข้านะ อันนี้ล่างก็เข้าบนก็เข้านะ มันเป็นบนล่างนะแต่อาจารย์จะเน้นให้ไปเป็นล่าง ตามนี้696เข้านะ แล้วก็661อันนี้เอามาเป็นล่างเลย ให้มันสลับ บนบนล่างล่างแบบนี้6คำนวณต่อ ใครจะเอาลองเอาไปวิ่งบนล่างเลยก็ได้นะมันเป็นตัวเดียวตัวเนี้ย บางครั้งมันมาทั้งบนทั้งล่างเห็นไหม2งวดติดแล้วที่มาบนล่าง คำนวณต่อ อีตรง696เรามาเป็นงวดปัจจุบันนี่ ครั้งที่2มันจะเป็น531แต่ถ้าเป็นย้อนงวดก็คือเนี่ย876 978เนี่ยครั้งที่1ของมันจะเป็น843นะ843เราก็เอา หลักหน่วยย้อนไป1งวดครั้งที่1นะกับหลักหน่วยครั้งที่2งวดปัจจุบัน มันก็จะเป็น3กับ1บวกกันและอย่าลืม4คงที่ เป็นอะไรเนี่ย7เป็น8เนาะได้8เป็น7เป็น8ได้เลข8นะ ขยับเลย เห็นไหม ข้างบนนะออก8 9 8 3ตัวนะ มาหมดเลยเนาะ8บนด้วยใช่ไหม8แล้วก็ ล่างก็8 7นะล่างก็เข้าด้วยนะล่างก็เข้าดีเนาะใช่ไหมแต่ว่าถ้าเราสลับมาเป็น บนมั่งเนาะอันนี้ นี่ล่างนะนี่มาบน เป็นบนนะเลข8อ้าวใครจะเอาไปเล่นใครจะเอาไปวิ่งบนล่างก็ แล้วแต่ใจเลยเนาะ อ้าว นี่อาจารย์ใส่เครื่องหมายถูกนะล่างออก87ก็เข้าด้วย บน898นะเข้าใน2ตัวเลย เข้าใน2ตัวเลขท้ายเลย คู่ท้ายไว้ง่ายนะคู่ท้าย98กับ87 98กับ87ใช่ไหม8 8บน8ล่างแต่ว่าอันนี้ บนล่างบนล่างบน คำนวณต่อ งวดที่ออก898จะอยู่ตรงนี้3 4 5 8 9 8ครั้งที่2ของมันคือ328ส่วนย้อนงวดก็ยกตรงนี้มาเลย0 5 9 6 9 6นี่แล้วก็ครั้งที่1นะ955เราก็จะเอา ตามนี้เลยเพราะอาจารย์มีใบตรวจอยู่มันจะเรียงง่ายนะ FC อาจจะงงถ้าไม่มีใบตรวจทุกงวดนะ เราก็เอา5กับ8บวก4 5บวก8และบวก4คงที่9กับ8ก็เป็น17คำนวณมาได้ที่เลข7อันนี้เรามาดูงวดนี้มันจะออกอะไร ออก ข้างบนนะมันออก1 4 5แต่อาจารย์เน้นคือ4กับ5ใช่ไหมเนี่ยมันมาอยู่ล่าง7ตัวนี้ ข้างบนไม่มีนะจะมีอยู่ที่ล่างเลข7เพราะฉะนั้นอันนี้เป็น ล่างบนเลยใช่ไหมคราวนี้ก็ล่าง ไล่มาเรื่อยนะ พื้นมานี่เลย นี่แหละบางงวดมันเข้าบนเข้าล่างนะแต่อาจารย์สลับให้ บนล่างบนล่างบนล่าง แล้วคำนวณต่อ เป็นงวดที่7งวดที่7เราก็ลอกอันนี้ก่อนอี1 4 5เนี่ยก็คือ8 4 5 8 1 4 5ครั้งที่2ของงวดนี้คือ2 4 2 2 4 2นะครั้งที่2 2 4 2ถ้าเราย้อนไปของอันนี้ก็คือ4 4 9นะ8 9 8 4 4 9 8 9 8 4 4 9ถูกต้องนะ เราก็มาดู ตัวเลขหลักหน่วยย้อนไป1งวดของครั้งที่1กับหลักหน่วยครั้งที่2งวดปัจจุบันก็จะเป็น9กับ2บวกกันและอย่าลืม4คงที่ เป็นเท่าไหร่เนี่ย9เป็น11 1กับ4เป็น5เลข5 เราคำนวณมาได้ที่เลข5เราไปดูซิครั้งที่แล้วออกอะไร252ข้างล่างออก22นี่ ล่างออก22ข้างบนออก252เขียนไว้ตัวเล็กๆ252ใช่ไหมมันจะอยู่ที่10หน่วยใช่ไหมมันอยู่ที่ตรงนี้เลข5 2ตัวบนเลยนะ10บ้างหน่วยบ้าง นี่เลข5ใกล้ๆกันนี่ สลับมาเป็นบน นี่เรามาคำนวณงวดที่เราจะใช้เลยเดี๋ยวอาจารย์ลดหน้าจอนี้ให้ดูก่อน สูตรนี้จะเป็นสูตรย้อนงวดนะ สูตรย้อนงวดสลับ คำว่าสลับคือบนล่างนะกู๊ดแปลว่าดีนะ บนล่างบนล่างบนล่างบนงวดต่อมาต้องเป็นล่างนะคะใช่ไหม ล่างนะต่อไปอันนี้พอมาสิ้นสุดที่บน คำนวณเลย งวดนี้เน้นให้เป็นล่างมาดูเลยจะเป็นเลขอะไร เบิ้ลขึ้นมา งวดปัจจุบันที่ออกคือ461252ครั้งที่2 461252ครั้งที่2ก็คือ389 389เราจะเอาหลักหน่วยมันก็คือเลข9ต่อไปย้อนไปก็คือของเก่าที่ออก145ครั้งที่1มันก็จะเป็น6 602 602นี่เราก็เอาเลข2เราเอา2บวกกับ9แล้วก็บวกกับ4คงที่ เป็นเท่าไหร่ คำนวณมา ไปเลยเนาะแป๊บหนึ่งนะ2กับ9เป็น11 1กับ4ได้เลข5ท่านผู้ชมเลข5ถ้าสลับมันก็คือต้องเป็นล่างใช่ไหมก็สนใจที่ล่างมันอาจจะเป็นบนล่างก็ได้นะ บนอะไร ล่างอะไรนะแต่ว่าถ้าเป็นสลับแล้วมันจะเน้นที่ล่างบนมาด้วยก็ได้นะมันมาได้ทั้งบนทั้งล่างแต่ถ้าเรายึกยักยึกยักมันเป็นฟันปลามันจะจังหวะมันจะที่ล่างเพราะฉะนั้นก็ล่าง ล่างมีอะไรได้บ้าง อาจารย์ไม่อยากจะจับกับแต้มอาจารย์กลัวแต้มมันหลุดเนาะก็ไล่ไปเลยเอาไปรูดนะรูด5ไปเลยเนาะวิ่ง5ล่าง สูตรนั้นมันก็มีวิ่ง5ใช่ไหม เน้นล่างงวดนี้ เน้นล่างมันสลับมาที่ล่างเนาะเน้นล่าง5 5อะไรได้บ้าง สูตรเด่นที่มันไม่มีเลข5 อันนี้ก็มีเลข5เลขคงที่ล่างก็เป็นเลข5เนาะสลับเข้าหลุดเข้าหลุด ก็มีแน่นะเนี่ยท่านผู้ชมเดี๋ยวจะให้ดูนิดนึงเนี่ยนี่เนาะเนี่ย ตรงนี้มันหลุดใช่ไหม มันเข้า หลุดแล้วก็เข้ามาแล้วก็หลุดนะหลุดนะแล้วมันก็เข้าใช่ไหม เข้าหลุดเข้าหลุดอ่ะเข้าอาจจะเป็นเลข5ตัวนี้ก็ได้เลข5ฮะจังหวะมัน0 1 3 5เข้าแล้วอาจจะเข้าต่อไปหรือว่าจะหลุดแล้วแต่นะอันนี้มัน กำลังสลับตามจริงแต่ก่อนมันเข้าดีใช่ไหมเนี่ย สูตรนี้ มีหลุดแล้วก็เข้าถ้าหลุดแล้วก็จะเข้าใช่ไหมหลุดก็เข้าเนี่ยหลุดมันก็ต้องเข้าอันนี้หลุดมันก็น่าจะเข้าใน0 1 3 5อาจารย์ก็เน้นไปเลข5แล้วกันจะใช่เปล่าก็ไม่ทราบเนาะ งั้นเราก็เลือก5เพราะว่ามันเป็นจังหวะของล่าง5อะไรได้บ้างก็5มันไม่ได้ปักหลักเนาะ มันไม่ได้ปักหลัก มันมีอยู่สูตรหนึ่งนะมันไม่มีเลข5มันก็น่าจะเป็นตัวนี้แหละ5 5 6 5 7 5 8 5 9 5 0อ้าว เนี่ยเน้นๆให้เนาะ ตัวไหนก็ได้แล้วแต่ท่านผู้ชมจะเลือก ตามนี้5 6 5 7 5 8 5 9 5 0มันจะมีตัวเด่นเนาะเดินดีระยะยาว27งวดรวดนะ เดี๋ยวดูก่อนว่าหลุดไหม ก็เดินดีเนาะไม่ค่อยหลุดเท่าไหร่นะ ไม่หลุดเลยแหละเนาะไม่หลุดนะก็คือมีอยู่ตรงนี้ ตัวสวยๆนะตอนนี้ก็จะมี5 6 5 7มีประมาณนี้เนาะ5 7 5 8อันนี้จระเข้ฟาดหาง2 3 6 6บวก2เป็น8อ่ะดับชนเด่นแล้ว2 2 4เอาไม่มีเนาะเอาแล้วแต่คนชอบแล้วกัน เน้น5โอเค เลือกเอา อ้าว อย่าลืมเนาะ กลับตัวนะ กลับตัวด้วย โอเค ลดหน้าจอทุกท่านได้แคปไว้ จังหวะนะงวดนี้เป็นจังหวะของล่างคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ